อีกไกลไหมครับกว่าจะถึงโกดังพ่อคุณ
ไม่ไกลหรอกค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงก็คงถึง
ตรงไปเรื่อยๆเถอะนะ วังหิน
เตี้ยอุ้มค่อมขนาดแท้จริงๆเลย คนหนึ่งขาเจ็บ คนหนึ่งตาบอดแล้วเมื่อไหร่จะถึงหมู่บ้านสักทีเนี่ย
เลิกบ่นสักทีเถอะนะ อีกไม่นานก็ถึงแล้วบ้านไม้งาม
อีกแป๊บเดียว เราไม่อยู่ด้วยกันแล้วสิ
ก็เอาไว้ว่างๆ ผู้กองก็ชวนฉันมาปิกนิกอีกสิ สนุกดี
ฉันก็ชอบนะ เวลาได้อยู่กับเธอ มันทำให้ฉันนึกถึงใครบางคน
คุณเพลินตาอีกแล้วสิท่า
ไม่ใช่สักหน่อย คนที่ฉันนึกถึงเนี่ย ก็คือนายเก่งต่างหาก ฉันว่าเธอกับ ไอ้หมอนั่นเนี่ย มีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่าง ฉันว่า
สะบัด
โอ๊ย โอ๊ย นางสิงห์ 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 ขนาดขาเจ็บยังไวขนาดนี้เลย
เหนื่อยแทบแย่ไอ้ยงนะไอ้ยงคอยดูเหอะถ้าเกิดว่าเจอตัวเมื่อไหร่จะด่าไส้เข็ด คุณบัว
ทำไมฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ แล้วทำไมเธอถึงตอบแทนฉันแบบนี้แก้วฉันเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอ เธอหักหลังฉันเธอเนี่ยเห็นนายยงมันดีกว่าฉัน เธอชอบมันใช่ไหม
คุณบัว แก้วกับไอ้ยงเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆนะ
โอ๊ย แล้วผู้กองทำโมล่ะ เมื่อคืนเธอหายไปไหนกับเขาทั้งคืนเธออยู่ที่ไหนเธอทำอะไรแก้วเธอทำอะไรเธอบอกฉันมาสิ
พอได้แล้วคุณบัว แก้วไม่ใช่ขี้ข้าของคุณบัวนะ พี่แก้วทำทุกอย่าง ก็เพื่อตอบแทนบุญคุณของพ่อผู้ใหญ่ไม่ใช่คุณบัว
นี่เธอเห็นคนอื่นดีกว่าฉันตั้งแต่เมื่อไหร่แก้ว เธอเห็นคนอื่นสำคัญกว่าฉันได้ยังไง เธอลืมตอนที่เราเป็นเด็กไปแล้วเหรอแก้ว เราเคยไว้ใจกัน เราไม่เคยมีคนอื่น
แต่เวลามันผ่านไปแล้วคุณบัว แก้วไม่ใช่คนเดิมแล้ว แก้วทำตามคุณบัวทุกอย่างเหมือนตอนเด็กๆไม่ได้ แต่แก้ว แก้วก็ยังพร้อมที่จะปกป้องคุณบัวของแก้วเสมอ
ชีวิตฉันไม่เหลือใครอีกแล้วนะแก้ว เธออย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกนะแก้ว เธอสัญญากับฉันนะ ว่าเธอจะไม่รักใครอีกนอกจากฉัน นอกจากฉันคนเดียว
ป้าคะ ในเชิดมาแล้วค่ะ
สวัสดีนายเชิด เป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไอ้ยา ไฟไม่ลองเลยอยู่ไหนอะ เฮ้ยไปปังไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เอาหมูอาจารย์เอาหมูอาจารย์เฮ้ย
อะ
มาดูอะไรนี่เร็วสิ
อะไรเท่าแก่
นั่ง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 
ไฟไหม้เหรอไฟไหม้ที่ไหน
โอ้ยไฟไหม้ที่ไหนอะบางป่าลือมั้ง
ป้าว่าตายไปแล้ว
นุ่งข้างบงนุ่ง
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหรือว่าอาเพศ
อาเพศ
อะไรวะนั่น
มันน่ากลัวมากอ่ะมันมึกมึกมึกมามึกมึกก็มาเป็นกล้องใหญ่
ตอนนั้นน่ะเท่าแก่ตรงอยู่ที่ไหน
ๆว่าก็อยู่ในรังอัว
อยู่ในร้านแล้วเท่าแก่ตรงจะเห็นได้ยังไง
ก็เห็นชาวบ้านเขาออกมามุงก็เข้ามามุงดู
คนจะบ้าเหรอไม่ใช่บอนไซจะมาอยู่นานขนาดนั้นอ้าวผู้หมวดผู้กองผู้เพิ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มานานแล้วครับ
ก็สักครู่ครับที่ผมได้ยินเสียงระฆังก็เลยคิดว่าน่าจะมีเรื่องด่วนแน่ๆ
ครับปกตินะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเพราะว่านะ
มันจะมีเหตุการณ์อะไร
นะว่ามันต้องเกิดอาเพศอะไรนะในหมู่บ้านไม้งาม
หลวงพ่ออย่างเดียวเลย
หลวงพ่อมาแล้ว
อ้าวหลวงพ่อมาแล้ว
นมัสการครับ
นมัสการครับหลวงพ่อครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวไอ้คงมึงก็เดินพังไปเลยสิ
ครับแหมจะให้เหยียบไว้ไงเรา
เอาละเอาละเอาละก็เจริญพรนะญาติโยมนะเจริญพรเจริญพร ที่อาตมาเรียกทุกคนมาชุมนุมกันในวันนี้เนี่ยก็คิดว่า ทุกคนเนี่ยพอจะทราบกันดีแล้วใช่ไหมว่ามันเรื่องอะไร
แม่แต่หลวงพ่อครับ มันประหลาดเหลือเกินนี่ครับหลวงพ่อ
ใช่ครับ ไอ้เมฆแบบนี้ผมไม่เคยพบเคยเห็นเลยนะครับหลวงพ่อ
อืม หลวงพ่อว่าเรื่องนี้นะ ครูเพิ่มอ่ะคงจะมีคำอธิบายนะ
ครับ เมฆที่เราเห็นเนี่ยผมว่ามันเป็นเมฆฝนนะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษว่าเชฟคลาว มันเกิดจากความกดอากาศที่กำลังจะก่อตัวเป็นพายุครับ และส่วนสีของเมฆเนี่ยมันก็เกิดจากแสงแดดทำปฏิกิริยากับฝุ่นละอองในอากาศ และที่ฝนไม่ตกเนี่ยผมว่ามันเป็นเพราะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงกระทันหันครับ
อืม เห็นไหม
ที่ครูเพิ่มพูดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นความจริงนะครับเพราะว่าผมเคยอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ครับ
เฮ้ยไอ้ยาผู้กอง ไม่ใช่ว่าอ้วนไม่อยากเชื่อนะแต่ร้อยวังพันปีมาเนี่ยนะบ้างไม้งามของเรานี่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มีเมฆแบบนี้นะว่าว่ามันอาจจะเป็นการบอกเหตุร้ายก็ได้นะ
อืม อืม นี่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ก็ให้พวกเราทุกคนจำไว้เลยว่า บ้านไหนเมืองไหนเนี่ย ถ้าประชาชนและผู้บริหารเนี่ย ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมแล้วแล้วก็ บ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกคนอย่าได้ตระหนกไปเลย
พูดแบบนี้เอาขี้ขว้างหน้ากันเลยดีไหมหลวงพ่อ
เอาพ่อกำนัน ใจเย็นๆสิครับ หลวงพ่อได้ไปว่ากำนันที่ไหน
ก็เพิ่งชงมาแบบแบบ หลวงพ่อกำลังจะหมายความว่า ถ้ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นในบ้านไม้งาม มันก็จะเป็นเพราะชาวบ้านหรือไม่กับผู้บริหารมันเลวใช่ไหม มีไหม ที่ชาวบ้านยอมรับว่าตัวมันเลว มีแต่จะโยนความเลวกับผู้บริหารเท่านั้นนะ
เออนี่ ขอโทษนะกำนันนะ ผู้บริหารในหมู่บ้าน ก็มีตั้งหลายคนในกำนัน ข้าราชการก็ถือว่าเป็นผู้บริหารเหมือนกัน
ไม่ต้องมาทำแฉจ่า ฉันรู้ว่าหลวงพ่อหมายถึงฉัน
กำนัน ที่เขามารวมตัวกันเนี่ยก็เพื่อจะแก้ปัญหา ไม่มีใครเขาว่ากำนันหรอก นะเชื่อฉันเถอะ
ทำไมต้องเชื่อ ในเมื่อในสายตาของครูชาวบ้าน มีแต่ผู้ใหญ่ทอง ผู้ใหญ่ทองพ่อพระ ผู้ใหญ่ทองผู้แสนดี แต่ก็โทษนะ ไอ้นั่นมันตายโหงไปนานแล้วเว้ย ตอนนี้ บ้านไม้งาม เป็นของกูแต่ผู้เดียวเว้ย จำไว้ด้วยว่า ถ้าคิดจะชุมนุมกันอีก ให้คนไปตามฉันที่บ้าน ไปแจ้งให้ฉันรู้ อย่าทะลึ่งมาสุมหัวกันแบบนี้เด็ดขาดไม่ชอบ กลับเว้ย
ไอ้วัวสันหลังหวะ
ใครพูดวะ
ไอเด็กขายกาแฟนั่นครับพ่อกำนัน
เอ็งอีกแล้วไอ้ตัวแสบ เอ็งพูดออกมาแบบนี้ อยากตายนักใช่ไหม
คำก็ตายสองคำก็ตายก็เอาสิวะ
มึง
โอ้พ่อกำนันขอขอขอทีนะครับ เออไอ้เก่งมันยังหนุ่มอยู่มันก็เลยเลือดร้อนตามภาษา
ภาษาอะไรครู หลานของครูเป็นกระเทย ชาวบ้านเขาก็รู้กันหมด ไม่เชื่อลองถามไอ้ผู้กองยอดรักคู่ขาของหลานครูดูสิ
อ้าว ไอ้คุณยอด เอ็งพูดแบบนี้มันดูหมิ่นเจ้าหน้าที่นี่หว่า อ้าวทำไมอะหมู ทำไมยังหมิ่นไม่ได้วะ
อืม ไอ้พูดหมาหมาแบบนี้ ต่อยปากอะไรดีกว่า
เอาอย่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 า
ไปไป
หยุด
มาเลยไปมา
ไอ้เก่งไอ้เก่งหยุดที่นี่วัดด้วยเก่งใจหลวงพ่อกันบ้างหยุด
ดิวะ มาดิ ไว้
เอาละ ถ้าลางร้ายมันจะเกิดขึ้นจริง ก็ขอให้ทุกคนในนี้รู้ว่า เมฆมันกำลังบอกความจริงกับพวกเรา เพราะไม่มีภัยพิบัติไหนจะเลวร้ายไปกว่า คนในหมู่บ้านมันแตกแยกกันเอง กำนัน ที่พวกเรามาพร้อมหน้าพร้อมตาในวันนี้ ก็เพราะได้ยินเสียงระฆัง จะไม่มีใครได้อภิสิทธิ์ต้องไปเชื้อเชิญกันถึงที่บ้าน ผมหวังว่ากำนัน คงจะทำตัวเหมือนชาวบ้านนะ ส่วนในเก่ง นายมากับฉัน
เฮ้ยนี่ผู้กองอะไรของผู้กองไปผมนะไป
มานี่เลยเก่งมานี่
ปล่อยผมนะ
มานี่
ปล่อยนี่ปล่อยนี่ลูกโอ้ย
มานี่ มานี่ ไม่ มานี่นี่ไม่ เงียบเงียบได้แล้วนี่นายเก่ง
โอ๊ย
นายหาเรื่องแบบนี้มากี่ครั้งแล้วนายอยากตายหรือไงฮะ
โอ้ยแล้วผู้กองให้ผมขอโทษคนอื่นเขาทุกทีอ่ะ
นี่ฉันกำลังปกป้องนายอยู่นะนายเก่ง
ไม่ต้องหน้าที่ของผู้กองก็คือปกป้องความชอบธรรม
ฉันรู้ไม่ต้องมาสอน
ไอ้กำนันสอนมันไม่มีสิทธิ์มาวางอำนาจใส่ชาวบ้านแล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกผู้ใหญ่ทองด้วย
นายจะเดือดร้อนทำไมอ่ะผู้ใหญ่ทองตายไปยังนานแล้วถึงเขาจะแสนดีแค่ไหนตอนนี้เขาจะดูลงศพนี่นี่นายเก่งทำอะไร นี่นายจะทำอะไรหยุดหยุดนายเก่ง ฉันขอโทษนายเก่ง นายเก่งนายเก่ง
นี่ผู้กองปล่อยนะยกให้เขาไม่เห็นเข้า
ฉันรู้ว่ามันผิดนะแต่ฉันไม่เคยคิดว่านายเป็นผู้ชายเลยอะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันทำแบบนี้ไปเพราะอะไร
ปล่อย
เก่งนายเก่งนายเก่ง
ปล่อย
บางสิ่งอาจดูไม่ดี หรือไม่สมควร และมันอาจไปรบกวน ไปขวางหูขวางตาใครๆ ขึ้นอยู่กับเราสองคน ก็แค่